สวัสดีค่ะ ช่องยายน้อยพาทำ Channel นะคะ คลิปนี้ก็จะพาทุกคนนะคะ มาเปลี่ยนกระถางฤษีผสมนะคะ จากกระถาง 6 นิ้วมาเป็นกระถาง 10 นิ้วนะคะ เพราะว่าต้นของฤษีผสมมีขนาดที่ใหญ่แล้วนะคะ ก็เลยต้องเปลี่ยนกระถางเพื่อจะให้ต้นฤษีของเรานั้นแตกกิ่งแตกพุ่มสวยกว่าเดิมนะคะ วัสดุอุปกรณ์ในการใช้ในครั้งนี้ก็คือมีกระถางนะคะ ขนาด 10 นิ้ว แล้วก็กระถาง 4 นิ้วนะคะ ดินปลูกก็จะใช้ดิน กากมะพร้าวสับนะคะทุกคน ขั้นตอนแรกก็จะนำกระถางใบเล็กนะคะ มาใส่ดินให้เต็มนะคะ แล้วก็นำมาคว่ำในกระถาง10 นิ้วนะคะทุกคน วิธีนี้จะทำให้ต้นฤษีของเรานะคะ ไม่ยุบตามดินนะคะ เพื่อป้องกันดินยุบ เราก็ใส่กระถางอีกชั้นหนึ่งด้านในนะคะ เราก็ใส่ดินให้พอดีกับกระถางนะคะ กะเอานะคะ เวลาเราใส่ต้นฤษีเข้าไปแล้วให้พอดีกับกระถาง กระถางด้านในนะคะ จะช่วยพยุงไม่ให้ต้นฤษีของเรายุบนะคะ ยุบลงไป จะทำให้รากของฤษีของเรานี้เดินดีกว่าเดิมนะคะทุกคน และมีความโปร่ง พอเราใส่ต้นฤษีของเราลงไปแล้วนะคะ เราก็ใส่ดินที่เราเตรียมไว้นะคะ ให้เต็มกระถางเลยค่ะ กดให้แน่นเล็กน้อยนะคะ เราสามารถที่จะใช้กระถางที่ใหญ่กว่านี้ได้นะคะ เพราะว่าขนาดของต้นฤษีของเรานี้มีขนาดที่ใหญ่ เราก็สามารถที่จะใช้กระถางให้มีขนาดที่เหมาะสมตามขนาดของต้นฤษีของเรานั่นเองค่ะ พอเราใส่ดินเต็มแล้วนะคะทุกคน จากนั้นเราก็จะนำต้นฤษีของเรานะคะไปรดน้ำนะคะ วิธีรดน้ำก็คือ เราสามารถรดน้ำตามสะดวกเลยนะคะทุกคน รดให้ดินชุ่มเลยนะคะ ดินที่เราได้ใส่ไปใหม่นะคะ ดินปลูกที่เราได้ใส่ไปเราก็จะรดให้ชุ่มเลย พอเรารดน้ำแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะ ทำการ ตัดใบฤษีผสมของเราออกนั่นเองค่ะ ทำไมถึงต้องตัดใบฤษีผสมออกนะคะ เพราะว่าจะทำให้ ฤษีผสมของเรานั้น แตกยอดออกมา โตเร็วนะคะทุกคนเพื่อจะทำให้ต้นฤษีของเรานี้มีขนาดพุ่มที่ใหญ่เร็วนะคะ ตัดใบออกเลยนะคะ ใบที่ติดมากับลำต้นนะคะ จะทำการตัดออกให้หมดเลยนะคะ ต้นฤาษีต้นนี้เป็นต้นฤาษี เพาะเมล็ดนะคะทุกคน ไม่ใช่ต้น ชำนะคะ เป็นต้นเพาะเมล็ดค่ะ ตัดใบออกให้หมดเลยนะคะ เพื่อจะให้น้องได้แตกกิ่งที่ โตเร็วนะคะทุกคน เราก็จะมาตัดกันเลย สายพันธุ์นี้จะมีใบขนาดใบที่ใหญ่มากเลยนะคะ และสีก็จะสดใสมากเลย พอเราตัดได้แล้วนะคะ ต้นฤาษีของเราก็จะมีลักษณะที่ แตก ยอดออกมาแล้วนะคะ และก็ เราก็จะได้ต้นฤาษีที่เป็นพุ่มเร็วโตเร็วนะคะทุกคน วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะคลิป